วิธีการสร้าง Line Token นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ต้องเปิดในคอมพิวเตอร์ PC เท่านั้นนะครับ เปิดในมือถือไม่ได้นะครับ แล้วก็ ค้นหาคำว่า Line Notify Token นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Line Notify นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เราก็ล็อกอินที่มุมบนขวามือนะครับ คลิกเข้าไปครับ วิธีการล็อกอินจะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือแบบแรก ก็คือเราใส่ อีเมล แล้วก็รหัสผ่าน ถ้าคุณครูจำได้นะ แต่ถ้าคุณครูจำไม่ได้ ผมมีวิธีง่ายกว่านั้นครับ คลิกไปที่คำว่า QR code login ครับ เราก็จะได้ QR code ขึ้นมา ให้เราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็สแกนตัวนี้นะครับ เปิด LINE ในโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตรง ปุ่มที่อยู่ขวามือนะครับมุมบนขวามือที่สแกน QR code นะครับ คลิกครับ ทำการสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เมื่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบครับ แล้วก็กดตกลงครับ เรากลับมาดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์จะถูกล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกตรงชื่อของเครื่อง ให้เราคลิกตรงมุมบนขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเข้าไปที่ My Page ครับ เลื่อนลงมาครับ กดคำว่า Generate Token นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกครับ ตรงนี้นะครับ ให้ใส่ชื่อห้องของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับม 6/4 นะครับ ด้านม 6/4 นะครับ ด้านล่างเราก็เลือกไปที่ห้อง ของเรานะครับ เป็นลายกลุ่มของห้องเรานะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มากดที่ปุ่มด้านล่าง generate token นะครับ แล้วก็คลิก copy ตรงนี้นะครับ copy อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเอา โค้ดตรงนี้นะครับโทเค็นตรงนี้ส่งไปให้ที่คุณครูที่รับผิดชอบนะครับ
หลังจากนั้นนะครับทาง Easy School ก็จะทำการตั้งค่าระบบเนี่ยให้มีการส่งไลน์ไปที่ไลน์กลุ่มของผู้ปกครองนะครับของห้องนั้นๆ เมื่อเด็กนักเรียนในห้องนั้นๆเนี่ยสแกนเข้าเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ คลิกเข้าไปที่ไลน์นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกไลน์ห้องของเรานะครับ อันนี้ผู้ปกครองม 6/4 นะครับ คลิกเข้าไปครับ เมื่อนักเรียน สแกนเข้าเรียนแล้วเนี่ยระบบ ก็จะส่งข้อมูลมาให้ในไลน์ของไลน์กลุ่มนะครับ ว่านักเรียนคนนั้นเลขที่เท่าไหร่ มาถึงเวลาเท่าไหร่ คุณครูและผู้ปกครองก็จะสามารถดูได้จากตรงนี้ได้เลย นะครับ ว่าบุตรหลานของท่านถึงโรงเรียนแล้วหรือยังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ ส่งโทเค็นให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ